สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่วันนี้ Africa Twin L โฟร์ นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดปี๊บจากทางแบรนด์ จี เอส เอ ดี วี รุ่นนี้จะเป็นรุ่นมนนะครับ เป็นใบมน สามารถเปิดได้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย L โฟร์ อ่ะ กุญแจสามารถเรียงดอกได้นะครับ ใช้ดอกเดียวกับตัวรถได้เลยนะ นี่ครับ เขาจะมี inner ให้ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะ ขนาดนะครับสำหรับใบนี้จะแคบกว่าของปี๊บ จี เอส นะครับ แคบกว่าของปี๊บ บี เอ็ม หน่อยหนึ่งไซส์นะ ใบฝั่งนู้นน่าจะประมาณ สี่สิบ ฝั่งนี้ก็อาจจะลดลงมานิดๆหน่อยๆ ผมจำขนาดแน่ชัดไม่ค่อยได้นะ หูยึดด้านบนก็จะเป็นหูแบบสลิงนะครับ ปิดปั๊บอ่าล็อกได้เลย ชุด rack ก็จะเป็น rack แบบสแตนเลสระบบล็อกจะเป็นแบบเดียวกับของ ปี บี เอ็ม เลยนะ ก็คือเขาจะสไลด์จับกับ rack โดยตรงเลยนะครับ นี่ พวกนี้ปลดไว เสียบกุญแจแล้วก็บิดสไลด์ออกได้เลยนะครับ ใบท้ายจะเป็นขนาดความจุอยู่ที่ สี่สิบห้า ลิตร ใบฝั่งเต็มเนี้ยตีไปประมาณ สี่สิบ ฝั่งนี้ก็ลดมาหน่อยอ่ะ สามสิบแปด สาม ประมาณนี้แหละ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นทรงมนนะ สำหรับใครไม่อยากได้ปี๊บทรงเหลี่ยมๆทรงมนตัวนี้ก็ผมว่างานใช้ได้เลยนะ หนาด้วย หนาปึ๊กเลย ปี๊บหนาๆก็อาจจะแลกมาด้วยน้ำหนักที่มากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ เนี่ยใส่หมวกได้ประมาณหนึ่งใบเต็มๆเลยนะ เขาจะมี inner ให้ เพราะว่า inner มันเป็นตัวกันกระแทก พวกนี้มันจะมียิง rivet มีน็อตมีอะไรในปี๊บเยอะครับ เขาเลยต้องทำ inner เข้ามาให้ ตัวขอบด้านบนเหมือนจะมีขอบขอบเป็นแบบขอบยางกันน้ำด้วยนะ ปิดลงมาปั๊บแล้วก็กดล็อกได้เลยนะครับ นี่ ชุดสามใบจากทางแบรนด์ จี เอส เอ ดี วี ครับ สำหรับใบมนเขาจะเป็นหูหิ้วได้ด้วยนะ หูยึดตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม ตัวนี้ก็เป็นขอบยางนะครับ ด้านล่าง จุดนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ที่ไปยึดบนพักเท้าอีกทีหนึ่งนะ นี่ครับมาสำหรับ Africa Twin ใบใบนี้ก็จะไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ จะอยู่ระดับประมาณแฮนด์เอง เพราะว่าชุด rack เขาทำมาแคบชิดกับตัวรถเลย กันล้มตรงนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ เอส อาร์ ซี นะครับ ที่ร้านก็มีบริการติดตั้งให้นะ แต่ชุดไฟที่ร้านไม่ได้ทำนะครับผม ทางร้านจะเน้นเป็นพวกชุดปี๊บกันล้มอะไรพวกนี้นะ ใบท้ายมีเบาะพิง inner ให้ ตัวนี้ก็จะเป็น rack ท้ายที่มีอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะครับ อะแดปเตอร์ชุดน็อตให้ด้วย สามารถยึดกับ rack เดิมได้เลย หูบานพับด้านหลังเป็นอลูมิเนียมครับ แบรนด์นี้เขาก็ทำมาขายมานานแล้วนะ ใส่กับรถได้หลายรุ่นหลายแบรนด์เลย สนใจก็สอบถามที่ร้านได้นะครับ อยากติดตั้งรุ่นไหนก็โทรเข้ามาถามได้ ร้าน JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับ ร้านตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะ ช่วงหัวโค้ง ฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็นพาต้าปิ่นเกล้านะครับ นี่ฝากไว้ด้วย Africa L โฟร์ นะครับสำหรับ L โฟร์ เรียงกุญแจใช้ดอกเดียวกับปี๊บศูนย์ได้นะ นี่ขอบคุณครับ